สวัสดีครับทุกคนพบกับผมหมอน้ำทุกปัญหาน้ำใช้ในบ้านคุณ ผมจัดการให้ครับ น้ำสะอาดเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตของเรา แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า การมีเครื่องกรองน้ำที่บ้านนั้นจะช่วยเปลี่ยนชีวิตของคุณยังไงได้บ้าง มาดูกันในคลิปนี้เลยครับทำไมเราถึงต้องมีเครื่องกรองน้ำก่อนอื่นเลย น้ำที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากก๊อกหรือจากแหล่งน้ำต่างๆ อาจจะไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะในน้ำนั้นอาจมีทั้งสิ่งสกปรก แบคทีเรีย สารเคมี หรือแม้แต่โลหะหนักที่เรามองไม่เห็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจส่งผลต่อสุขภาพระยะยาวของเราได้ครับ ประโยชน์ของเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำช่วยอะไรเราได้บ้าง เครื่องกรองน้ำที่ดีจะกรองสิ่งสกปรกและเชื้อโรคต่างๆ ทำให้น้ำใช้ของเราสะอาดปลอดภัยและใช้งานได้ทันที มีเครื่องกรองน้ำสามารถประหยัดเงินในระยะยาว ลองคิดดูนะครับ ซื้อเครื่องกรองน้ำมาติดตั้งเพียงครั้งเดียว แต่เราได้ใช้น้ำสะอาดได้ตลอด โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อน้ำถังบ่อยๆ ช่วยประหยัดได้เยอะเลยนะครับ ช่วยให้สุขภาพดีขึ้น ครอบครัวมีความสุข และใช้น้ำสะอาด การใช้น้ำสะอาดจะช่วยลดปัญหาสุขภาพ ทั้งการสะสมของสารเคมีในร่างกาย และลดความเสี่ยงการติดเชื้อโรคต่างๆได้ด้วยครับ ช่วยให้ใช้น้ำในการทำงานบ้านได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะล้างผัก ล้างผลไม้ ล้างจาน ซักผ้า หรือใช้งานต่างๆ ภายในบ้าน การใช้น้ำกรองจะทำให้เรามั่นใจว่าน้ำที่ใช้ปลอดภัยจริงๆครับ วิธีเลือกเครื่องกรองน้ำให้เหมาะกับบ้าน การเลือกเครื่องกรองน้ำก็สำคัญนะครับ ต้องเลือกให้เหมาะกับการใช้งาน เช่น เลือกตามปริมาณน้ำที่ต้องการใช้ในแต่ละวัน เลือกที่สามารถกรองสิ่งสกปรกที่เป็นปัญหาในบ้านของเรา เช่น ตะกอน กลิ่น สี น้ำขุ่น หรือปัญหาต่างๆ และอย่าลืมตรวจสอบการรับประกันและบริการหลังการขายด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าเครื่องกรองน้ำไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบาย แต่มันคือการลงทุนในสุขภาพและความปลอดภัยของครอบครัวเราครับ อย่ารอช้าเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้สะอาดด้วยเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผม หมอน้ำ ทุกปัญหาน้ำใช้ในบ้านคุณ ผมจัดการให้ครับ